มีข่าวมาฝากครับสำหรับใครที่อยากจะดูศึก ONE 165 ระหว่างทาเครุและก็ซุปเปอร์เล็กครับแล้วก็แถมมาอีกคู่หนึ่งนะครับคู่คนไทยที่เอาไปเสริมนั่นก็คือคู่ของสิทธิชัยครับจะเจอกับทางมารัตก็ถือว่าได้รับการยืนยันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับศึก ONE 165 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นชกกันวันที่ 28 มกราคมที่จะถึงนี้ครับ ก็พูดกันไปทีละเปาะนะครับ หลายคนสงสัยก่อนว่า เฮ้ยทำไมถึงเป็นการชิงแชมป์นะครับ จริงๆก็ต้องเป็นการชิงแชมป์แหละ เพราะว่าถ้าไม่ชิงเขาอาจจะไม่ชกด้วยนะครับ เพราะว่าซุปเปอร์เล็กเองเนี่ยอยู่ในฐานะนักชก kikboxing อันดับ 1 ของ ONE ในพิกัดน้ำหนักไม่เกิน 135 ส่วนทาเครุนะครับเขาคือนักชก kikboxing อันดับ 1 ของรายการ K1 ในพิกัดนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วก็จะเป็นเหมือนการดวลนะครับระหว่างอดีตของแชมป์ K1 นะครับแชมป์ K1 คนล่าสุดเนี่ยแชมป์ K1 ในน้ำหนัก 135 ปอนด์ที่ว่าดีที่สุดเท่าที่ K1 เคยมีมา 1 คน และ top โลกนะครับถ้าเทียบอันดับของโลกคนที่เก่งที่สุดเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์เนี่ยทาเครุนะครับคือนักชก kikboxing ที่เก่งที่สุดในอันดับ 3 ของโลกนะครับก็เป็นรองซูเปอร์บอลอันดับ1เนี่ยจะเป็นชิงกิสอาราซอฟอันดับ 2 คือซูเปอร์บอลสิงห์มาวิน อันดับ3เนี่ยจะเป็นทาเครุนี่แหละครับส่วนซูเปอร์เล็กอันดับโลกเขายังไม่ติดนะครับแต่ว่าเป็นเบอร์1ของโลกในรายการ ONE ส่วนนักชกไทยที่เข้าไปอยู่ในนั้นอีกนะก็จะเป็นเพื่อนซูเปอร์เล็กนี่นะครับนั่นก็คือเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้าครับที่ติด top 10 ของ ranking โลก คือ ranking ของโลกเนี่ยเขาไม่ได้วัดนะครับว่าน้ำหนักไหนน้ำหนักไหนนะครับ คือวัดกันด้วยสถิติการชกนะครับ แล้วก็ถ้ามีรายการชกเนี่ยเขาจะบวกคะแนนเพิ่ม มีคะแนนเพิ่ม มีคะแนนลดนะครับ เหมือนกับจัดอันดับ ranking ของฟุตบอลโลกนั่นแหละครับ ไม่ได้มองกันที่รุ่นพิกัดของน้ำหนักอะไร มองแต่ว่าใครทำผลงานได้ดีที่สุดในแต่ละปีครับก็ถือว่าเป็นคะแนนที่สั่งสมมาตั้งแต่เริ่มมีชื่อเสียงแล้วก็ไต่เต้ามาเรื่อยๆนะครับ สะสมมาเรื่อยๆจนกว่าจะเลิกชกเลยครับจริงๆนะครับอันดับ ranking ตัวนี้เขาจัดเฉพาะวงการที่ใหญ่ที่สุดของโลกนะครับก็คือมีรายการ Glory Kickboxing นะครับมี K1 Japan Group แล้วก็มีศึก Rise นะครับแล้วก็มี ONE Championship 4 ศึกนี้นะครับก็มารวบรวมแล้วก็จัด ranking กันเฉพาะนักชกที่อยู่ในศึกนี้เอาละครับมาถึงเรื่องราวของค่าบัตรเข้าชมสำหรับใครที่อยากดูเป็น Pay Per View นะครับก็ถือว่าแจ้งกันนะเราก็บอกกันมาตลอดว่าถ้ามีช่องทางเราจะมาบอกกันนะครับคือตอนนี้ราคาออกมาแล้วที่ 399.99 บาทนะครับจริงๆก็ประมาณตกประมาณสัก400 กลางๆ 450 นะครับน่าจะไม่เกินนี้คือค่าตั๋วแบบนี้นะครับก็ถือว่าแจ้งมาแล้วแล้วก็รับชมได้ทางเว็บไซต์ของ ONE Championship นะครับก็เข้าไปหาซื้อกันได้เลยครับกดเข้าไปหน้าเว็บของ ONE นะแล้วก็กด buy ครับซึ่งนะครับเราสามารถจ่ายได้ประมาณสักถ้าเป็นคนไทยนะก็มีสัก 3 ช่องทางครับก็จะมีทาง Google Pay นะครับแล้วก็ PayPal หรือไม่ก็เป็น credit card ครับ credit card นะผมว่าหลายคนที่ซื้อของออนไลน์หรือซื้อเกมสมัยก่อนๆเนี่ยก็น่าจะใช้เป็น credit card นะครับในการจ่ายก็น่าจะโอเคแล้วก็สงวนราคานะครับ399 บาทครับในการดูนักชกไทย 2 คู่คุ้มไหมนะครับก็ต้องมารอดูกันหรือว่าใครอยากจะซื้อนะครับใครที่เป็นแฟนมวยตัวยงน่าจะต้องซื้ออย่างแน่นอนครับใครที่เป็นแฟนมวย ONE เนาะได้ดูคู่สิทธิชัยแล้วก็คู่ของซูเปอร์เล็กครับแต่ว่าหากเป็นคู่อื่นๆเนี่ยผมว่าแพ็กเกจนี้เขาน่าจะเล็งเป้าหมายไปที่กลุ่มคนญี่ปุ่นซะมากกว่านะครับเพราะว่า มีไทยแค่ 2 คู่แล้วก็ราคาค่าเงินเนี่ยมันน่าจะอิงไปทางของคนฝั่งญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าค่าแรงขั้นต่ำเขาเยอะกว่าเราเพราะว่าราคาที่เปิดมามันสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับคู่มวยแล้วจะบอกว่าถูกก็ถูกนะครับหรือว่าจะบอกว่าแพงก็ถือว่าแพงนะครับนี่แพงสำหรับคนไทยนะครับหรือว่าจะถูกสำหรับคนไทยบางคนที่ชอบดูมวยแล้วก็คิดว่ารายการนี้มันคุ้มนะครับคือแล้วแต่คนเลยครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว Pay-per-view ที่เป็นรายการระดับโลกจริงๆราคาก็จะอยู่ประมาณนี้กันแทบจะทุกรายการเลยครับประมาณสัก300นะครับ300ถึง700จะอยู่ราวๆนี้ครับก็ถือว่าเป็นข่าวๆที่นำมาอัปเดตกันครับ399 บาทกดซื้อได้จ่าย credit card ครับสำหรับ ONE165 ครับเจอกันคลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กดติดตามครับ